ก็ฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับผมเรนเองและในวันนี้เรามาอยู่กันในหัวข้อคร่าวๆกับ Ellen Joe ก่อนจะไปหัวข้ออื่นกันเนี่ยผมขอเรียกน้อง Ellen Joe ว่าน้องฉลามกันละกันนะครับผมโดยน้องฉลามของเราเนี่ยมาจากบ้าน Victoria Housekeeping Corporation นะครับผมถ้าเพื่อนๆงงว่ามันคือฝ่ายไหนเนี่ยก็คือฝ่ายที่แต่งตัวคล้ายๆพ่อบ้านแม่บ้านนั่นแหละครับผมโดยน้องฉลามของเราเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่ง DPS ธาตุน้ำแข็งนะครับผมโดยน้องฉลามเนี่ยจะทำ damage จากการใช้ stack ที่เรียกว่า Flash Freeze นะครับผม ส่วนวิธีเก็บ stack ก็มีหลักๆอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะครับผม อย่างแรกเลยก็คือเข้าสถานะในรูปแบบวิ่งพิเศษของน้องนะครับผมแล้วกดชาร์จโจมตีเนาะถ้าชาร์จโจมตีแบบเต็มๆแล้วโดนศัตรูเนี่ยก็จะได้มาเลย3 stack นะครับผม ส่วน stack น้ำแข็งที่ได้มาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนการโจมตีปกติของน้องฉลามเนี่ยให้กลายเป็นการโจมตีธาตุน้ำแข็งนะครับผมถามว่า stack ที่ได้มาเนี่ยจะจ่ายออกไปยังไงได้บ้างนะครับผมก็คือจะจ่ายออกไปทุกครั้งที่ตัวน้องเนี่ยโจมตีนะครับผมแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าน้องโจมตี1ครั้งปุ๊บสมมุติว่าถ้าเลข damage มันขึ้นมา2เลขหรือก็คือถ้า monster มันโดน2ฮิตเนี่ย stack จะหายไป2อันอะไรแบบนี้หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะครับผมคือการโจมตีของน้อง1ครั้งเนี่ยต่อให้เลข damage มันขึ้นมาหลายๆเลขหรือว่าโดน monster มากกว่า1ตัวเนี่ยใน stack เนี่ยก็คิดรวมก็แค่โดน1 stack เท่านั้นนะครับผมไม่ได้คิดออกแบบจ่ายไป2 3 4 5ไม่ใช่นะครับผมส่วนการเก็บ stack อีก1แหล่งเนี่ยก็จะมาจากการใช้ skill E นะครับผมโดยการใช้1ครั้งเนี่ยก็จะได้1 stack เนาะซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำให้เอา skill E มาเก็บ stack ให้ครบเท่าไหร่เนาะซึ่งถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับผมแต่ว่าถ้าจะกะเก็บให้ครบจากการใช้ skill E เท่านั้นเนี่ยไม่แนะนำเนาะส่วนวิธีการนำ stack น้ำแข็งของน้องฉลามมาใช้ให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ทีละ3 stack นะครับผมเพราะว่าการโจมตีใน stack ที่3ของน้องฉลามเนี่ยถือว่าเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากเลยนะครับผม แต่จากที่ผมได้กดน้องฉลามมาเล่นเนี่ยก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมที่จะไปถึง stack ที่3ได้ไวๆซึ่งก็คือการกด skill E 1ครั้งแล้วก็กดโจมตีปกติอีก1ครั้งนะครับผมก็จะข้ามไป stack ที่3เลยเนาะแถมวิธีนี้ยังเป็นวิธีที่ดีมากๆอีกต่างหากนะครับผมเพราะว่าจ่าย skill E 1ครั้งได้มา1 stack แล้วเราก็ใช้เป็น1 stack แต่ว่าเราข้ามไป stack ที่3เลยเนาะก็ damage ที่ได้กับ stack ที่เสียไปเนี่ยมันถือว่าคุ้มค่ากันมากๆเลยนะครับผมส่วนรูปแบบการทำ damage จาก skill เนี่ยก็จะคล้ายๆการทำ damage จากการใช้ stack เลยนะครับผมก็คือครั้งที่3เนี่ยจะแรงที่สุดเนาะ ส่วน ulti ของน้องฉลามเนี่ยก็จะเป็นการสร้าง damage น้ำแข็งขึ้นมารอบๆตัวเองเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับผม แล้วเราควรเอาน้องฉลามมาเล่นในตอนไหนดีล่ะคำตอบก็คือในตอนที่ monster stun นะครับผมเพราะว่าการโจมตีที่แรงที่สุดของน้องเนี่ยดันไปอยู่ในการใช้ stack moveset ที่3ซะได้อีกอย่างหนึ่งเลยคือต่อให้เราใช้ skill แล้วย่นระยะเวลามาแล้วเนี่ยมันก็ยังใช้ระยะเวลาในระดับหนึ่งอยู่ดีเนาะถ้าเราเอาน้องมาเล่นแบบสุ่ม4สุ่ม5เนี่ยมีหวังโดน monster แพ่งกระบาลหัวแตกกันพอดีแล้วครับผมแต่ถ้าคุณอยากนำน้องฉลามมายืนหน้าฮ้านแบบ all day all night เนี่ยถามว่ามีปัญหาไหมก็ไม่มีปัญหาหรอกครับผมก็แล้วแต่คุณจะเล่นแล้วกันเนาะเพราะว่าตัวละครนี่มันก็เก็บ stack ในตัวเองได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผม ส่วน skill แล้วก็ passive ที่เราควรอัพให้น้องเนี่ยเอาตรงๆเลยนะครับผมมันก็ได้ใช้ทุกอันนั่นแหละเนาะฉะนั้นก็อัพทุกอันแล้วกันเนาะแต่ว่าถ้าคุณอยากอัพแค่อันที่ได้ใช้หลักๆจริงๆเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีปกติ skill E แล้วก็ ulti นะครับผมส่วน passive ยังไงเราก็ต้องอัพทุกอันอยู่แล้วเนาะในทางด้านของ W Engine หรือว่าอาวุธเนี่ยถ้าใครไม่มีหัวฉลามประจำตัวน้องเนี่ยก็แนะนำให้ไปใช้อาวุธของ Battle Pass เลยนะครับผมส่วนอาวุธ 4 ดาวอันที่เหลือเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะแต่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ครับผมก็ไปตัดสินใจกันเอาเองเนาะแต่ถ้าถามผมก็เติม BP เลยครับผมส่วนเซต Artifact ที่จะใส่ให้กับน้องฉลามของเราเนี่ยก็คือเซต Artifact Polar Metal หรือก็คือเซตน้ำแข็งนั่นแหละครับผมในทางด้านของการจัดทีมเนี่ยขั้นต่ำเลยนะครับผมผมคิดว่าคุณควรจะมีตัวละครซูคาคุ C2 นะครับผมคือถามว่า C0 ได้ไหมคำตอบคือได้นะครับผมแต่ว่าตัวโซคาคุเองเนี่ยเวลาจะเก็บ stack เอามา support เพื่อนเนี่ยก็จะเก็บยากหน่อยนะครับผมซึ่งถ้าใครมีซูคาคุปลด2เนี่ยก็จะเก็บ stack ง่ายขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผมก็เลยเชียร์ให้มี C2 ก่อนเนาะส่วนถ้าอยากจะยกระดับมาอีกระดับหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีพี่ไลแคนหรือก็คือพี่หมาผมขาวของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งตำแหน่งของพี่แกเนี่ยก็จะเป็นการลดความต้านทานน้ำแข็งของ monster แล้วก็ stun monster ไปในตัวเดียวกันเลยนะครับผมอีกตัวละครหนึ่งที่เราเอามาใส่ในทีมนี้ได้แต่ว่าผมดันไม่มีเลยก็คือเจอเล็กซานดรีนาเซบาสเตียนั่นเองนะครับผมหรือเรียกสั้นๆว่าอเล็กซานเดรียก็ได้เนาะเจ๊แกจะอยู่ในตำแหน่ง support ธาตุสายฟ้านะครับผม มาถึงหัวข้อสุดท้ายกับผู้ช่วยตัวน้อยที่เราขาดไปไม่ได้ในทีมเลยนะครับผมนั่นก็คือบางบู้นั่นเองนะครับผมผมไม่แน่ใจนะครับผมว่ามันอ่านว่าบางบู้หรือว่าบางโบแต่คิดว่าน่าจะบางบู้เนาะแน่นอนครับผมน้องฉลามเอเลนก็ต้องคู่กับบางโบฉลามนะครับผมซึ่งก็คือชาร์กบู้นั่นเองเนาะน้องบางบู้ฉลามเนี่ยนอกจากช่วยทำ damage แล้วเนี่ยก็ยังสามารถช่วยแช่แข็ง monster ได้ด้วยนะครับผมส่วนถ้าใครไม่มีบางบู้ตัวนี้เพราะว่ามันเป็น5ดาวเนี่ยก็ไม่ว่ากันนะครับผมเพราะว่าก็ยังมีอีกตัวหนึ่งซึ่งก็คือเพนกวินบู้นั่นเองเนาะส่วนถ้าใครยังไม่มีน้อนๆทั้ง2ตัวที่กล่าวมาเนี่ยก็ใช้บางบู้ได้ตามสถานการณ์หรือว่าตามที่เห็นสมควรได้เลยนะครับผมถ้ามีก็ค่อยหยิบมาใช้เนาะ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการทำไกด์ตัวละครใน Zenless Zone Zero เป็นตัวแรกของผมนะครับผมหากผิดพลาดประการใดทุกท่านสามารถติชมได้ตามเห็นสมควรเลยนะครับผมซึ่งก็สามารถพูดได้เลยนะครับผมว่าตัวผมเองเนี่ยก็เริ่มเล่นเกมนี้มาพร้อมๆกับทุกคนนั่นแหละเนาะก็คือวันที่เกมนี้เปิดวันแรกนั่นแหละเนาะช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะมีการลงคลิปแบบช้าบ้างเร็วบ้างนะครับผมซึ่งคลิปที่เร็วเนี่ยก็น่าจะเป็นคลิปแรกของสัปดาห์นะครับผมส่วนคลิปที่2เนี่ยก็น่าจะช้าตามเคยนั่นแหละเนาะยังไงก็แล้วแต่นะครับผมเอาเป็นว่าก่อนจะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับ Zenless Zone Zero แล้วเนาะเพราะว่า patch ใหม่ Genshin เพิ่งเข้าเนาะฉะนั้นผมก็จะย้ายไปทำ Genshin เนาะฉะนั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับผม bye.
Shining star, when I try to suppress and just while I'm doing all this was me to.